สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็ผ่านวันสำคัญคือเมื่อวานนี้ไปแล้วนะครับสำหรับประเทศไทยของเราในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบ เลือกนะครับสสเขตแล้วก็เลือกพรรคการเมือง แล้วก็มีการกาบัตรประชามติด้วยนะครับ ก็ผลก็คงจะออกมาอย่างเป็นทางการในไม่ช้านี้นะครับโดยการรับรองของกกต.แต่ผลยังไม่เป็นทางการเนี่ยเราก็ทราบกันแล้วครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะ เราก็ติดตามดูสถานการณ์บ้านเมืองเราต่อไป นะครับมีทั้งคนสมหวังคนที่เสียใจผิดหวัง นะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะว่าใน ระบบการปกครองที่เราเลือกคือประชาธิปไตยเนี่ยก็ย่อมจะยึดถือเสียงส่วนใหญ่นะว่า ต้องการนะครับให้ใครนะครับหรือพรรคไหนขึ้นมาบริหารจัดการประเทศชาตินะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ประเทศเรากำลังอยู่ในห้วงวิกฤต ซึ่งมันเป็น แรงบวกจากวิกฤตโลกด้วยนะช่วงนี้ไม่ใช่แต่ประเทศเรานะครับ โลกของเราเนี่ยไม่ปกตินะ <laughs> ผมบอกไว้ก่อน เออตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ยโลกเราผิดปกติมาเลยนะ มันมีเรื่องที่เรามันเปิดเผยออกมาเรื่อยๆนะบางคนก็บอกว่าโควิดเนี่ยเป็นเรื่องการทดลองนะเพื่อจะลดประชากรมนุษย์ก็มีครับ เรื่องของนะครับเงินดอลลาร์สหรัฐสหรัฐอเมริกากำลังมีปัญหา นะครับดิ้นรนนะครับเพื่อที่จะ รักษาเสถียรภาพนะครับความเป็นมหาอำนาจโลกไว้แล้วก็ยังมีเรื่องของ ยุโรปไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส นะครับหรืออเมริกาทวีปอเมริกาเองโดยแคนาดาเนี่ย ก็บอกว่าตอนนี้โลกกำลังจะจัดระเบียบโลกใหม่ แล้วก็ยังมีขั้วตะวันออกกลางครับที่กำลังร้อนรุ่มอยู่ นะครับไม่ว่าจะเป็นสงครามอ ของอิสราเอลปาเลสไตน์หรือว่าที่ อิหร่านนะครับอเมริกาก็วุ่นวายนะครับเวเนซุเอลา และยังมีนะครับมหาอำนาจใหม่นะคือจีนนะครับที่กำลังเติบโตดีวันดีคืนจนมีกลุ่มบิดขึ้นมาเนี่ยกลุ่มบิดเกิดขึ้นมาได้เพราะเพราะอะไรนะครับเพราะเพราะแรง บีบต่างๆที่วางยุทธศาสตร์ผิดของทางตะวันตกนั่นเองครับทำให้กลุ่มบริกเกิดขึ้น รวมทั้งรัสเซียนะครับจีนนะครับอินเดียและหลายประเทศได้รวมกลุ่มกันอีก นะครับรวมทั้งกระแสร้อนนะครับที่บุกเกาะไต้หวันนะ นะครับรวมทั้งบ้านเราเนี่ยก็ไม่ใช่ย่อยครับกัมพูชา ผมบอกไว้เลยครับว่าปีนี้นะสองพันยี่สิบหกเนี่ยจะเป็นปีที่ผมผมภาวนาว่าจะให้เกิดอะไรที่มันแย่ๆ นะครับเราก็ ลงคะแนนเสียงไปแล้วรอดูนะครับ ทีมไทยแลนด์นะครับของเราว่าจะสามารถแก้ปัญหา โดยเฉพาะตอนนี้ปัญหาหนักๆเลยนะครับเกี่ยวกับ การติดต่อกับนานาชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจการเมืองความมั่นคง นะครับอธิปไตยของไทย นะครับว่าจะมีฝีมือขนาดไหน นะครับส่งกำลังใจครับเลือกตั้งไปแล้วใครได้เป็นรัฐบาลก็ต้องช่วยกันครับคนไทยทั้งหมด ไม่มีสีไหนคนไหนเป็นคนต่างประเทศครับคนไทยทั้งหมด นะครับน้ำใจนักกีฬาแพ้เป็นแพ้ชนะเป็นชนะครับ สำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรานะครับ ที่มีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลแชมป์ชาติเอเชียรอบคัดเลือกนะครับแมตช์สุดท้ายนะ ต้อนรับการมาเยือนของเติร์กเมนิสถานในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับได้มีข่าวออกมานะว่าตอนนี้ได้ช่องถ่ายทอดสดเรียบร้อยแล้ว สำหรับฟุตบอลคู่สำคัญนะนี่คือแมตช์เมเจอร์นะครับ ซึ่งนะครับ ช่องที่จะถ่ายทอดสดครั้งนี้ได้แก่นะครับ ช่อง สาม นะครับ และช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง True Vision Now และ YouTube บี จี Sport นะจะเห็นได้ว่า ถ่ายทอดสดทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลหรือว่าทางทีวีนะครับ ซึ่ง แอนโทนีฮัดสันกุนซือนะครับของทีมชาติไทยชุดใหญ่ เตรียมนำทีมลงสนามในแมตช์ชี้ชะตาในทัวร์นาเมนต์เอเชียหรือทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ครั้งนี้ นะครับซึ่งเป็นเอเชียนคัพนัดสุดท้ายในรอบคัดเลือกในกลุ่ม D ซึ่งจะพบกับทีมชาติเติร์กเมนิสถานระดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ของโลก ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาณสนาม ราชมังคลากีฬาสถานนะครับกรุงเทพมหานคร ซึ่งนะครับการแข่งขันครั้งนี้นะทุกคนจับตามองนะครับว่า จะมีการจัดตัวผู้เล่นอย่างไร เพราะนะครับมันไปตรงกับไอ้แมตช์นะครับการแข่งขันสี่เส้าสี่ทีม ในนัดอุ่นเครื่องของ ยู ยี่สิบสาม นะครับที่ประเทศจีนด้วย ซึ่งตอนนี้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเนี่ยถ้าเป็นผมเนี่ยจะไม่มี ยู ยี่สิบสาม เลยครับอยู่ชุดใหญ่เนี่ยมันเกรดไม่ถึงเท่านั้นเนี่ย แต่นะครับเราก็อย่างว่านะครับเราส่งเสริมเยาวชน ขึ้นมาเล่นในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์นี่มันแปลกที่สุดแล้วล่ะ เอานักเตะที่เป็นเยาวชนขึ้นมาเล่นในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์แต่นักเตะไทยในยุโรป หรือนักเตะที่เกรดสูงนะครับกลับไม่เรียก แต่ผมคิดว่าแอนโทนีฮัดสันเนี่ยน่าจะมีวิสัยทัศน์ในการเรียกตัวเพิ่มมากขึ้น นะครับยังยังยังห่างไกลคอร์เทนตี้นะ แต่อย่างน้อยนะก็อาจจะมีการปรับปรุงและด้านความแข็งแกร่งของทีม เราก็รอลุ้นต่อไปครับให้กำลังใจทีมชาติไทยเราเหมือนเดิม ส่วนนะครับทางด้านเวียดนามเองเนี่ยก็อะไรก็ไม่รู้ครับ ออกข่าว จับตามองทัวร์นาเมนต์ที่เวียดนามโดนเชิญไปจีนด้วยจะไปเจอ ยู ยี่สิบสาม ไทยที่จีน ทำไมก็ไม่รู้ครับเวียดนามเนี่ยจะรุ่นไหน ยู สิบเจ็ด ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม เนี่ย ขอให้ได้ชนะไทยเลยครับ จะมีความสุขมากทั้งชาติเลย นะครับ ก็ที่จริงแล้วนะทางโค้ชวังเองก็ประกาศแล้วนะครับว่าจะ เตรียมทีมไปเพื่อจะทดสอบฝีเท้าเพื่อเตรียมทีมตรงๆก็คือเอเชียนเกมนั่นแหละครับเตรียมทีมเพื่อเอเชียนเกม ก็รอดูรายชื่อนะครับว่าจะมีใครบ้างในการติดทีม ยู ยี่สิบสาม และชุดใหญ่ คือมันแข่งในช่วง FIFA Day ช่วงเดียวกันนะครับ FIFA Day ของ เดือนมีนาคมของ ฟีฟ่ากำหนดมาอยู่ช่วงปลายเดือนครับก็แปลกเหมือนกันนะปกติอยู่ช่วงต้นเดือนนะ แต่ FIFA Day ครั้งนี้อยู่ช่วงปลายเดือนมีนา นะครับหาต้นเดือน เมษา นะครับก็แข่งในช่วงนั้นแหละครับแข่งในช่วงเดียวกันเราจะได้ดูฟุตบอลสองทัวร์นาเมนต์ สำหรับช่องสามไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง True Vision Now และ บี จี Sport ก็นะครับยืนยันมาแล้วว่าจะถ่ายทอดชุดใหญ่ ส่วนชุดเล็กของเราที่ไปแข่งที่จีนเดี๋ยวเรารับฟังนะว่าเราจะเชียร์น้องๆได้ยังไงนะครับในการไปแข่งขันฟุตบอลสี่เส้าอุ่นเครื่องที่นั่นแต่เมเจอร์เนี่ยมีมีมีช่องถ่ายทอดสดแน่นอนครับทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางแพลตฟอร์มทางอินเทอร์เน็ต นะครับหรือทางฟรีทีวีนะครับสามารถรับชมได้ทุกช่องทาง ก็ถือว่าเป็นแมตช์สำคัญแมตช์ชี้ชะตาห้ามแพ้ครับแพ้ไม่ได้เลย เสมอก็ไม่ได้ครับเพราะ head to head เราอะ ไปแพ้เติร์กนะครับเราไปแพ้เติร์กมาเนี่ยเสมอเรียบร้อยครับตกรอบเลย ชนะประตูเดียวสถานเดียวเท่านั้น นะครับ และนะครับมีข่าวคราวอาการบาดเจ็บไม่รู้หนักขนาดไหนนะของจูดเบล แต่ผมคิดว่าน่าจะหายทันเพราะเหลือเวลาอีกเป็นเดือนครับคิดว่าจูดเบลน่าจะ ไม่ไม่น่าจะมีอะไรมีข่าวมาเล็กน้อยนะ จากคลิปบิทาวว่าจูดเบลมีอาการตึงอาการบาดเจ็บ นะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาหรอก แต่แต่คงต้องมาชุดใหญ่แหละครับเพราะว่ารู้สึกจะนะครับทางศูนย์หน้าทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายที่ติดโทษแบนนะครับไม่สามารถที่จะแข่งขันในนัดที่ไทยจะพบกับ เติร์กเมนิสถานได้ นะครับแล้วก็สุภชัยใจเด็ดนะครับจากบุรีรัมย์เนี่ย ก็รู้สึกจะมีอาการบาดเจ็บนะครับทำให้เหลือเพียงเจ้าฟองนะ ก็เป็นโอกาสนะอาจจะ ที่จริงเรายศกรบุรพาควรจะไปจีนนะไม่ควรจะมาเล่นชุดใหญ่นะ ไปไปไปจีนน่าจะดีกว่านะครับเจอเติร์กเนี่ย มันไม่ใช่แมตช์ที่จะมาพัฒนาอะไรนะต้องลงไปยิงนะ นะครับแต่ลงไปช่วยจูดเบลก็ได้ นะครับ ก็น่าจะดีเหมือนกันมาในลูกฟรีคิกเนี่ยอาจจะได้ได้ได้ผลงานนะครับอาจจะเป็นประโยชน์ต่อทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรา ก็เดี๋ยวเราเราดูครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับส่วนเอราวันกาดิเย่เนี่ยผมนึกไม่ออก นะครับว่าสมาคมจะดึงไปชุดไหนแต่สำหรับผมต้องชุดใหญ่สถานเดียวครับถ้านักเตะเกรด เอ มาจาก ยุโรปเนี่ยจะต้องชุดใหญ่สถานเดียวครับสำหรับแนวคิดของผมนะ ทำอย่างอื่นผิดทั้งหมดครับ
ยังมีความหวังอยู่ไหม ช้างศึก เอิงเอ๋ยเอ๋ยทีมชาติไทยของเราเอ๋ย ยังเหลือความหวังอยู่ไหม โน ทีมชาติไทยกลางยุคใหม่ แห่งโลกฟุตบอล คว เธอนิตี้ ฟุตบอลสี่ข้อ จะให้เรียมรอ อีกสัก กี่ปี เอ๋ยน้อ ช้างศึก เจ้า เอ๋ยเสียงนี้ที่ดัง เรียงมาเลยความได้ยิน หรือเปล่า เป็นเสียงเรื่องราว ช้างศึกงาขาวก้าวขึ้นเอเชีย พ่อแม่รอคอยแฟนบอลเหงา ง้อยจนเพลีย รอจนหัวใจละเหียรอชมรอเชียร์ไม่เห็น เจ้ามา มัวนะเมนวอดวายวัวควายไรนาเองนั้น ไม่มีใครเขาจัดการ รีบกลับ สุพรรณเสียเธอเตรียม ข้านี้ตามเอง จนแทบทั่วกรุง มุ่งมาหมายมั่นเกือบปีแล้วที่บุกบัน ทำคลิปทุกวันผิวกรานมนเปรียม ยังมีความหวังอยู่ไหม ช้างศึก เอิงเอยเอยทีมชาติไทยของเราไอ ยังเหลือความหวังอยู่ไหม นอทีมชาติไทยกลางยุคใหม่ แห่งโลกฟุตบอล โห เธอดินตี ฟุตบอลสี่ข้อ จะให้เรียมรอ อีกสัก กี่ปี